โตจะไปไหนลูกลงมา แม่อาบน้ำอยู่ลูก แม่อาบน้ำอยู่หนูจะขึ้นไปทำไม
คอยขึ้นไปหาอีแม่ อีแม่เอาลงมาจักทีคอยขึ้นไปหา
อ้าว ไปได้ไงลูกแม่อาบน้ำอยู่ เออร้อนนะลงมาเริ่มมา เออไปนั่งคอยแม่อีกเอออะไรวะเราเนี่ย
อีแม่ลงมาลงมาอีแม่ คอยจะนั่งหาเจ้าอยู่นี่แหละ
โอ้แค่แม่ขึ้นไปอาบน้ำก็ ต้องขึ้นไปตามเหรอลูก
ฟังมาอีแม่ฟังมา
มาลงมาลูกลงมาเร็วๆมา มานั่งรอแม่ทำไม มันร้อนตรงนั้นน่ะ คิดถึงแม่
อีแม่เอาลงมาแล้วอีแม่
เอออะไรลูกชายพ่อคิดถึงแม่ขนาดนั้นเหรอเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็ลงมาลูกมาเร็วๆฮะมันเก่งไหมลงมา
ใครรอวะใครรอวะ ใครรอวะอีวะใครรอวะ
รอโอ้บนโตไม่รอใครจะรอวะอุ้ย นั่งหัวปิ้นอยู่นั่นน่ะมา โอ้โห ปิ้นเลย ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาลงมา เดี๋ยวแม่ก็ลงมาแล้วเออ เดี๋ยวแม่ก็ลงมาแล้ว
อีแม่ฟาลงมาได้
ห่วงแม่จริงๆเลยว่ะ เออ ไหนต้องลงมันอยู่ข้างล่างสิลูกจะขึ้นไปหาแม่ทำไม มามาไปนอนไปนอนที่เดิมหนูลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา พอละพอละไม่เอา
อีพ่อใครรอพ่ออยู่ใครรอวะ
รอ เอ้ เฮ้ยฟันทำไมขาวจั๊วะเลยวะ เออเดี๋ยวแม่ก็ลงมาหรอกไปไป นอนแล้วไปนอนเล่นไปเดี๋ยวแม่ก็ลงมา น่ะน่ะน่ะ
อีพ่อไปนี่แม่น้องแม่อีพ่อไปนี่แม่น้องแม่
เออเดี๋ยวแม่ก็ลงมาต้องไปเรียกเขาทำไม จะไปไหนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ออกแล้วร้อนแดดร้อนขนาดนี้ไม่เอา
อืม คอยคิดถึงอีแม่ในแม่ไปอาบน้ำนานพอ
คิดถึงกันทำไมอยู่ด้วยกันดมดากกันทุกวัน โตแม่อาบน้ำเสร็จลงมาแล้ว
อีแม่ อาบน้ำเย็นบ่อีแม่อาบน้ำเย็นบ่
โอ้ น่าเป็นขนาดขนใส่แม่แม่เพิ่งอาบน้ำ
อาบน้ำเย็นบ่อีแม่อาบน้ำเย็นบ่
เอ้แม่ลงมาแล้วเห็นไหมแม่ลงมาแล้วเออ อ่าโอเคโอเค ไปไปไปนอนไปลูกไปมันร้อน ดื้อว่ะ เนี่ยเนี่ย
อีพ่ออีแม่ลงมาแล้วอีพ่ออีแม่ลงมาแล้ว
น้ำ
อีแม่ลงมาแล้วพ่อ
เออเขาก็ลงมาแล้วไง ก็ยังไงเอ้าจะคุยอะไรกับเขาเนี่ยเขาลงมาแล้วเอาคุยกัน คุยกันคุยนะ